สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel นะคะ วันนี้ก่อนที่ปูนาจะเข้านอนนะคะ ปูนาจะมาทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับฝรั่งสายฝอ สาวๆที่กำลังจะเดินสายฝออีกแล้วนะคะ สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะคะ ปูนาจะมานำเสนอเกี่ยวกับนะคะ ฝรั่งแบบไหนที่คุณไม่ควรจะคบนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามนะคะ คนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องพร่ำเพรื่อเสียเวลานะคะ ปูนาจะเข้านอนนะคะ แต่ว่าปูนาก็อยากจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนะคะ FC นะคะที่กำลังนะคะติดต่อกับหนุ่มฝรั่งนะคะ สายฝอทั้งหลายแหล่นะคะ มาดูนะคะฝรั่งแบบไหนที่คุณไม่ควรจะคบนะคะ คือหนึ่งนะคะ ฝรั่งที่ปิดบังคุณหลายๆเรื่องคบคนนั้นทีคบคนนี้ทีคบทีเดียวหลายๆคนขึ้นไป บอกได้เลยว่าเป็นเพลย์บอยนะคะ ไม่มีคำว่าคบเผื่อเลือกนะคะ การจะคบใครนะคะคบได้ทีละคนเข้าใจสมัยว่า การคบเผื่อเลือกเป็นไปไม่ได้ในนิสัยของฝรั่งนะคะ ถ้าเจอแสดงว่าคุณเจอพวกรักสนุกเข้าแล้วนะคะ พวกนี้ไม่รักคุณนะคะ พวกนี้นะคะถ้าสมมุติว่าคุณแอดไปใน Facebook หรือว่าใน IG อะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยรับนะคะเขาจะไม่ค่อยรับแอดคุณแน่นอนนะคะ ถึงรับก็จะปิดบังนะคะ ข้อมูลหลายอย่างนะคะ เขากลัวคุณจะเจอข้อมูลสาวๆในรายชื่อนะคะ ไม่ใช่หว่านแหไปสมดหมาหยอกไก่นะคะ มาดูข้อที่2นะคะฝรั่งปาร์ตี้ตามบาร์นะคะ ผู้หญิงต่างๆไปทีๆเอาขึ้นชื่อเลยนะคะ เช่นนะคะตามคลับตามบาร์นะคะ เหมือนสมัยก่อนแถวสุขุมวิทนะคะ แถวสีลมนะคะ โดยเฉพาะซอย4นะคะ สุขุมวิทนะคะสีลมพัฒน์พงศ์ซอยคาร์บอยนะคะ สุขุมวิทเขาชอบไปเจอสาวๆหน้าใหม่ ความจริงของฝรั่งคือไม่ได้ออกไปแค่สนุกค่ะ ออกไปหาความสำราญจากสาวๆนะคะ ออกไปเพื่อสนุกจะไปสถานที่อีกแบบนะคะ คือถ้าจะออกไปเพื่อสนุกเขาก็จะไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าออกไปหาความสำราญนะคะกับสาวๆที่อยู่ตาม ตามบาร์ต่างหากนะคะ อันนี้พูดถึงช่วงที่ไม่มีโควิดนะคะ แล้วก็มาดูข้อที่ 3 เพิ่งคบกับคุณเจอหน้าแค่ครั้งสองครั้งนะคะ บอกรักพร่ำเพรื่อนะคะ โอ้ยปากหวานสุดๆ รักคุณอย่างงู้นรักคุณอย่างนี้นะคะ ถามจริงๆ เขารู้จักคุณพอดีหรือยัง เขาชอบไปเจอสาวๆ หมายถึงว่าเขารู้จัก คุณดีพอหรือยัง ฝรั่งบางคนนะคะ มามีธุรกิจในเมืองไทยนะคะ ปีหนึ่งบินมาบ่อยๆนะคะ ระหว่างนั้นก็หาสาวๆหรือเที่ยวหรือแบบว่า คือบินมาเมืองไทยนะคะบ่อยๆ แล้วก็มาหาสาวๆที่เขาเรียกว่า holiday girlfriend นะคะ ติดต่อไว้หลายคน คือเวลามาเมืองไทยก็หา holiday girlfriend ไว้ติดต่อได้หลายคน เวลาเมืองไทยมาเมืองไทยก็จะได้ไปหาคนโน้นมั่งคนนี้มั่งนะคะ ติดต่อไว้ได้หลายคนสับรางเก่งมากนะคะ สาวไทยก็นึกว่าคุณฝรั่งบินตรงมาหาเรานะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ เปล่าเปล่าเลยนะคะ มาเพราะมีเรื่องมานะคะ สาวไทยนะคะ ทั้งหลายแหล่ก็อย่าไปดีใจมากนะคะ คือ มาเพราะมีเรื่องต้องมาไม่ใช่มาเพื่อหาเราอย่างที่ต้องการนะคะ เวลาส่งข้อความนั้น เวลาเขาส่งข้อความมานั้นนะสิคือ love love จุ๊บจุ๊บตลอดเวลานะคะ บางคนส่งข้อความมาหาเพราะแค่อยากมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เช่น ชวนไปโรงแรม ชวนไปห้อง ฝรั่งปกตินะคะ จะไม่ชวนสาวไปห้องง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ได้อยากมีเซ็กส์นะคะ มีสถานที่มากมายที่จะนัดเจอสาวๆ เช่น ร้านกาแฟ ห้างสถานที่ชิลๆต่างๆนะคะ ฝรั่งดีๆนะคะ ต้องคบกันก่อนที่จะมีเซ็กส์นะคะ ไม่ล่วงเกินนะคะ แต่เป็นฝรั่งดีๆนะคะ เขาจะไม่คบก่อนคุณมีเซ็กนะคะ และเขาจะไม่ล่วงเกินคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอครั้งแรกนะคะ กินกาแฟเสร็จไปห้องต่อ เร็วไปไหมว่าไหมมันเร็วไปนะคะ ธรรมชาติของฝรั่งต้องเรียนรู้นิสัย ใจคอนั้นก่อนนะคะ คำว่านัดเดทไม่ใช่การไปเสียตัวให้ฝรั่งนะคะจำไว้เลยนะคะ การไปนัดเดทไม่ได้เราไปเสียตัวให้ฝรั่งนะคะ การไปนัดเดทคือการไป ดูนะคะลาดเลาก่อนว่าไปดูลักษณะนิสัยก่อนนะคะว่าเรา ใช่สเปคของเราไหมหรือว่าคนนี้น่าคบไหมนะคะ ไม่ใช่ว่า นัดเดทกับฝรั่งแล้วไม่ใช่การไปเสียตัวให้ฝรั่งนะคะ แต่เป็นการไปพบเจอนะคะ พูดคุยเรียนรู้เบื้องต้นก่อนนะคะ และฝรั่งที่มักมากนะคะ เห็นแก่เซ็กส์ ส่วนใหญ่จะส่งข้อความมาหาคุณตอนที่เขาต้องการมีอะไรกับคุณนะคะ แต่พอคุณส่งข้อความหรือโทรไปหานะคะ เขาจะไม่ยอมและติดต่อกลับมานะคะ ติดต่อยากมากนะคะ คนเหล่านี้ ไม่จริงใจกับคุณแน่นอนนะคะ ดูลักษณะไว้นะคะ ถ้าคนไหนที่ ส่งข้อความมาหาคุณคือเขาต้องการ มากๆเห็นแก่เซ็กส์นะคะ แต่ถ้า พอคุณจะส่งข้อความหรือโทรไปหาเขาจะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยรับหรือว่าไม่ค่อยติดต่อนะคะ คือติดต่อยากคนเหล่านี้ก็ไม่จริงใจกับคุณแน่นอนนะคะ แต่ถ้า คุณรักสนุกกล้าได้กล้าเสียนะคะ บางคนชอบรักสนุกกล้าได้กล้าเสีย อันนี้มันก็ กล้าเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะคะ กล้าลองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็มาดู อีกข้อนะคะ ฝรั่งที่ไม่ได้ทำงานนะคะ หมดเนื้อหมดตัวนะคะ หมกตัวไอคือฝรั่งที่ไม่ได้ทำงานหมกเนื้อหมกตัวแต่ในอพาร์ตเมนต์ฝรั่งหลายคนรู้จักเมืองไทยอย่างดีนะคะ รู้แหล่งที่พักที่กินที่เที่ยวนะคะ หลายคนมาเมืองไทยก็เพื่อมาปาร์ตี้ จะเช่าห้องทิ้งไว้ได้เอาเวลาว่างไปสุดเหวี่ยงกับสาวๆนะคะ ปูนาเคย มี คนรู้จักนะคะ คือเขาเป็นเพื่อนกับสามีนะคะ เขาเคยทำงานกับสามีแล้วก็ เขาไปเช่า อพาร์ตเมนต์ไว้ที่ซอยนานานะคะ เขา ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเดินทางไปอยู่เมืองไทย หมายถึงว่าหน้าหนาวของอเมริกานะคะเขาจะเดินทางไปอยู่เมืองไทย แล้วก็ เขาจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยประมาณ 6 เดือนนะคะ เขาอยู่ที่เท็กซัส แล้วก็ ปูนากับสามีก็ไปที่เมืองไทย แล้วก็ไปเจอเขา เขาก็พานะคะออกไปเที่ยว ไปบาร์ตรงไหนรู้จักเด็กบาร์หมดเลย และเด็กบาร์ที่นั้นเขาจะรู้นิสัยผู้ชายคนนี้ ทุกคนปูนาไปกับเขาแล้วโอ้โห เป็นเขาไม่เคยจริงใจจริงจังกับใครเลย คือเขาไปเที่ยว แล้วก็ไปเจอหมายถึงว่าเด็กมาทำงานบาร์ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะ มีความคล้ายๆกับ มีเซ็กด้วยอะไรอย่างนี้ คือพยายามคือมองหา เด็กใหม่ๆ แล้วปูนาก็คุยกับเด็กที่ทำงานที่นั่นนะคะ เขาบอกว่า คนนี้เขาไม่เคยจริงใจกับใครหรอก เขาจะมองเวลาเด็กใหม่ๆมานี้เขา เสร็จทุกรายอะไรอย่างนี้ คือเขาใช้ชีวิต คือเขาเคยแต่งงานแล้วก็เลิกกับแฟนนะคะ แล้วก็เขาก็มาใช้ชีวิตแบบว่าเป็นเพลย์บอยนะคะ ปูนาก็เคยถามว่าทำไมเธอไม่แต่งงาน เขาบอกเขาใช้ชีวิตแบบนี้เขามีความสุขมากกว่า คือเขาเคยผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้ว เขาไม่อยากจะแต่งงานอีกรอบ เพราะว่าเขาอยู่อย่างนี้เขาก็มีความสุข มีความสบาย คือนั่งเครื่องจากเท็กซัสไปที่เมืองไทยไอชั้น business class แล้วก็ไป spend time อยู่เมืองไทย แล้วก็เขาอยากนอนกับใครเขาก็นอนเขาใช้ชีวิตแบบคุ้มค่ามากแบบเห็นแล้วโอ้โห แล้ว สาวๆที่เมืองไทยก็ รู้นิสัยใจคอและรู้ผู้ชายคนนี้เพราะผู้ชายคนนี้ไปอยู่เมืองไทยหลายปี5-6 ปีแล้วเขาก็จะทำตัวอย่างนี้ ไปกลับ6 เดือนไปอยู่6 เดือนแล้วก็กลับมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ บางคนเขาไม่คิดจะจริงจังกับใคร เพราะว่าเขาคิดว่าเขาแต่งงานแล้วเขาไม่เขาต้องมารับผิดชอบ เขาอยู่ชีวิตอย่างนี้คือ เปลี่ยนผู้หญิงไปวันๆมันก็เป็นความสุขของ เขานี่มันก็มีตัวอย่างยกให้เห็นนะบางฝรั่งบางคนนะคะ ก็จะมีนิสัยแบบนี้นะคะ คือเขาไม่ต้องการความผูกพันนะคะ คือฝรั่งที่ไม่ได้ทำงานนะคะ คือเขาปลดเกษียณแล้วหมกตัวแต่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ฝรั่งหลายคนรู้จักเมืองไทยอย่างดี รู้จักแหล่งที่พักที่เที่ยวนะคะ หลายคนนะคะ มาเมืองไทยเพื่อปาร์ตี้จะเช่าห้องทิ้งไว้นะ แล้วก็เอาเวลาว่างไปสุดเหวี่ยงกับสาวๆนะคะ มันก็น่าคิดนะคะ ไม่ได้ทำงานมาเพื่อปาร์ตี้อย่างเดียวนะคะ สาวไทยไม่ควรเลือกเลยนะคะ แบบนี้ลำบากใจเปล่าๆนะคะ แล้วก็อัน ข้อต่อไปนะคะโชว์นะคะ พาวนะคะ โชว์พาวขี้โกหกอวดรวยอวดนั่นอวดนี่แต่ไม่มีจริงนะคะเขาก็อวด แก้อวดได้แหละ ใครจะไปรู้ล่ะเพราะว่า เรากับเขาอยู่คนละประเทศเขาก็สามารถอวดอะไรไปได้นะคะ เพราะเราไม่รู้นี่เขาพูดอะไร เราก็ไม่รู้ว่าเขามีจริงไหมใช่ไหมก็สามารถอวดได้นะคะฝรั่งแบบนี้ก็ไม่น่าคบนะคะ ทั้งหมดนี้นะก็เป็นลักษณะของฝรั่งที่ควรคบและ ฝรั่งที่ไม่ควรคบนะคะสำหรับสาวไทยที่เจอฝรั่งในเมืองไทยอยากจะบอกว่านะคะ ฝรั่งหลายคนไม่ได้บ้าเซ็กนะคะตามที่ผู้หญิงเข้าใจนะคะ คนปกติก็มีนะคะ คนไม่ปกติก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับนิสัยใจคอของแต่ละคนนะคะ ฝรั่งไม่ได้ละลาบละล้วงเหมือนเจอกันแรกๆนะคะ ถือว่าเขาไม่ให้เกียรตินะคะ ถ้าถือว่าเขาไม่ให้เกียรติกันนะคะ ฝรั่งบางคนเจอกันครั้งแรกเรียกว่าสาวไทยว่า girlfriend มันไม่ใช่หรอกค่ะ แถมเอามือจับนู่นจับนี่มันไม่ใช่นะคะ เลือกเอานะคะ ใครอยากมีแฟนฝรั่งเป็นต่างชาติดูดีๆ ไม่ก็ สาวไทยจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะคะ ฝรั่งหลายคนชอบสาวเอเชียนะคะ ผิวคล้ำนะคะ เช่นไทยฟิลิปปินส์ฮอตเลยแหละค่ะ คือก็รู้อยู่คนคุณสมบัติสาวเอเชียเหมือนสาวฝรั่งตรงเอาใจเก่งนี่แหละนะคะ คือคุณสมบัติของสาวเอเชียเหนือสาวฝรั่งก็ตรงที่เอาใจเก่งนะที่สำคัญถ้าเขาคบคุณนะคะ เขาไม่แซวใครอย่างพร่ำเพรื่อนะคะฝรั่งเพ้อเจ้อต่อหน้าคุณนะคะเขาจะไม่แซวถ้าเขาคบคุณแล้วเขาคบอย่างจริงใจเขาจะไม่แซวนะตั้งขึ้นที่ถึงนี่คือฝรั่งที่เขาจริงใจกับคุณนะคะฝรั่งเขาชอบในแบบที่คุณเป็นนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะไม่งี่ไม่งอไม่งอแงนะคะไม่งี่เง่าไม่งอแงนะคะเอาแต่ใจขี้งอนอาการ ที่ว่านี้ฝรั่งเขาไม่ชอบนะคะอย่าไปขี้แง่ขี้งอนอย่าไปเอาแต่ใจตัวเองนะไม่น่ารักเลยมันน่ารำคาญมากนะคะมีเรื่องกันอย่างอนบ่อยอย่าหวังให้เขาง้อนะคะ เขาไม่เข้าใจคุณหรอกว่าคุณง้อเขา กับเขาจะว่าคุณโกรธเขาอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้นะคะที่สำคัญนะคะฝรั่งไม่มีสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะเขาไม่อยากมานั่งรับผิดชอบคำพูดใครที่สัญญาได้ทำไม่ได้นะคะพูดพร่ำเพรื่อนะคะบอกเลยนะคะเขาไม่จริงใจกับคุณฝรั่งดีๆเขาจะมีการงานทำไม่เร่ร่อนไปเร่ร่อนมานะคะหรือติดเพื่อนติดเกมติดตัวเองต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนที่จะเลี้ยงคนอื่นนะคะถ้า คุณเบื่อพวกขี้ตื้อหรือฝรั่งที่ดูแล้วไม่มีอะไรในชีวิตเลยนะคะต้องหลีกเลี่ยงนะคะต้อง ignore นะคะเมินเฉยนะคะ อย่างเดียวนะคะจำไว้นะคะ ignore ignore ไปเลยนะคะคือเมินเฉยไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเปลืองสมองนะคะหวังลมๆแล้งๆนะคะหลอกให้ดีใจสู้มีเวลาไปกับคนที่คู่ควรกับเราดีกว่าคือ just ignore him นะคะจำไว้นะคะเมินเฉยไปเลยนะคะนี่ก็นะคะปูนาเอามานะคะเล่าให้ฟังนะคะฝรั่งที่ควรจะคบมีควรฝรั่งที่สาวไทยควรจะคบนะคะ ก็ดูดีๆนะคะคือเขาต้องจริงใจกับตัวเรานะคะแล้วก็มีตังพอที่จะเลี้ยงเราได้นะคะแล้วก็รู้จัก ตัวตนเรานะคะดีพอนะคะแล้วก็ให้โอกาสนะคะแล้วก็ อันนี้คือ อันนั้นคือฝรั่งที่ ควรคบนะคะแต่ฝรั่งที่แบบไหนที่คุณไม่ควรคบนะคะคือฝรั่งที่ปิดบังคุณหลายๆเรื่องนะคะคือแล้วก็ข้อ2คือฝรั่งที่ปาร์ตี้ตามคลับตามบาร์แล้วก็ เพิ่งคบกับคุณเจอหน้าแค่2ครั้งก็บอกรักพร่ำเพรื่อนะคะเนี่ยค่ะก็แล้วก็ฝรั่งที่ไม่ได้ทำงานนะคะแล้วก็พวกขี้โม้ขี้อวดขี้คุยนะคะว่าร่ำรวยนะคะก็ดูดีๆนะคะปูนาก็ เอามานะคะคอนเทนต์นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปูนาได้เวลาเข้านอนนะคะ ยังใส่เนี่ยใส่ชุดนอนเตรียมเข้านอนนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาทำนะ คอนเทนต์นะคะให้ เพื่อนๆนะคะที่กำลังเดินคิดจะเดินสายฝอหรือว่า คนที่อยากจะเดินสายฝอนะคะมาฟังไว้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าฝรั่งแบบไหนที่คุณควรคบนะคะ เดี๋ยวปูนาจะมาพูดให้ฟังอีกทีนะคะ ปูนาก็ได้เอ่ยไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝรั่งประเภทไหนที่คุณควรคบ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหสวัสดี